ครับ สวัสดีครับ นี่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 โตโยต้าครับรุ่นไหนครับนี่ครับพี่แอ้
เฮ้ยอันนี้ Land Cruiser
และ
HJ60
ชัดนะครับ
หายากจังนี่
ได้ข่าวว่าเท่าไหร่นะครับ ปล่อย
เขามาขอ2.5 ล้านแล้วนี่ยังว่าอยู่
2.5 ล้าน
กำลังคิดกำลังคิด
ครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาที่บุรีรัมย์ออฟโรดนะครับ
มีแปดคันในไทยเลย
นะครับ ตอนนี้ด่วนเลยนะครับ ยังสวยแจ๋วแหวว
ข้างในอย่างงามเลย
ข้างในยังสวยนะครับ
เดินเข้าไป
มาดูครับ
ข้างในสวยมาก
อุ้ยสวยจริงครับ มาดูครับดู นี่ครับดูครับ
ข้างในอย่าง
สวยจริงครับเนี่ย2.5 ล้านครับ คุ้มครับ
เดี๋ยวพาขับไปกินก๋วยเตี๋ยว
คุ้มคุ้มครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ คุ้มมาก อันนี้ยังเดิมๆนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ รอบคันครับนะฮะหมดนี่นะครับ2.5 ล้านครับ ติดต่อได้ที่บุรีรัมย์ออฟโรดครับ สวยมากครับ มี สายสไดด้วยนะครับ แถมสายสไดนะฮะ โอเคนะครับโตโยต้ารุ่นนี้ครับใครสนใจครับอยากเป็นเจ้าของครับ ติดต่อได้ครับที่เพจผมหรือ search ไปที่บุรีรัมย์ออฟโรดครับ
โทรหาฟรีไฟได้เลย